ความทรงจำคาใจ ณ บังกะโลแห่งนั้น เราเคยมีความทรงจำแบบคาใจในสมัยวัยรุ่นมหาลัย ทุกวันนี้ยังงงว่ามันคือเรื่องจริงหรือไม่ หรือแล้วสรุปคือมันเป็นเรื่องอะไรกันแน่ เราเป็นคนที่ไม่เชื่อเรื่องผีเลย ไม่เคยเจอด้วยซ้ำไป แต่สมัยตอนที่เราเรียนอยู่มหาวิทยาลัย เราเคยไปเที่ยวกับแฟนที่บังกะโลบนเกาะแห่งหนึ่ง ในช่วงเวลาตอนกลางคืนนั้น แฟนก็นอนในห้องดูทีวีเล่นมือถือตามปกติ แถวนั้นก็จะมีบังกะโลอยู่ติดๆกัน แต่แล้วเขาก็ปิดไฟนอนไปแล้ว เราก็ปิดไฟในห้องพักเหมือนกัน มีแต่แสงจากทีวีเปิดทิ้งไว้ ในตอนนั้นข้างนอกก็จะมืดๆ เราก็ออกมาสูบบุหรี่นั่งตรงม้านั่งใกล้ประตูห้อง สูบได้ไปสักพัก รู้สึกเหมือนมีคนจ้องมาจากด้านซ้าย เลยหันไป ปรากฏว่ามีคนมองเราอยู่จริงๆ รูปพรรณสันฐานของเขาก็คือ เป็นผู้ชายผอม ยื่นหัวออกมาจากข้างๆกำแพงบังกะโลถัดไปจากห้องเรา จ้องมาที่เราอย่างตาถลน มือสองข้างจับกำแพงแบบชะโงกมองเราอยู่ หัวโตๆยาวๆลีบๆเหมือนไม่ใช่มนุษย์ เราก็ได้แต่ทำการแค่ว่าหันไปมองแวบๆ แบบพอรู้ว่ามีคนมองก็หันกลับมาทันที ก็นั่งสูบบุหรี่ต่อไป ตอนนั้นในหัวก็ค่อยๆประมวลผลว่ามันไม่ใช่เรื่องดีอย่างแน่นอน มีความรู้สึกว่าทำไมเขายังมองเราอยู่แบบนั้น ก็หันไปอีกรอบก็ยังมองอยู่ หน้าก็แบบแปลกๆด้วย ก็เลยตัดสินใจทิ้งบุหรี่แล้วเดินกลับเข้าห้องแฟนทันที และได้ทำการบอกแฟนว่าเจอเรื่องแบบนี้ข้างนอก แฟนได้ยินดังนั้นก็ออกมาก็ไม่เจอ ก็เลยปิดประตูห้องเล่าให้แฟนฟัง ความรู้สึกตอนนั้นก็คือกลัวว่าจะเป็นโจรโรคจิตอะไรประมาณนั้น ตอนนั้นก็ดึกมากแล้ว อยู่ๆบังกะโลข้างๆก็เปิดไฟตามทั้งๆที่เขาก็ปิดไฟมานาน ซึ่งข้างๆบังกะโลแห่งนั้นก็มาเป็นคู่ชายหญิงเช่นกัน แต่เราก็ไม่ได้ออกไปดูอะไร มันน่าจะมีหน้าต่างมองได้เห็นอยู่ ก็ยังงงๆว่าสิ่งนั้นคืออะไร ผู้ชายคนนั้นดูจริงๆก็ไม่เหมือนคน จำได้ติดตา แล้วเขาหายไปได้ยังไงกัน หรือบางทีเขาอาจจะไม่ใช่คนก็ได้